จะทำอะไรอ่ะอย่าเข้ามานะแจ้งตำรวจจริงด้วย
เรามาขวางหน้าไม่ได้มาทำอะไรพวกเธอหรอก
เชื่อไม่ได้
สามช่วยเราจะแจ้งตำรวจจับเรา
แต่ที่เรามาขวางเพราะเราจะมาดูผู้หญิงที่แล้งน้ำใจ อุตส่าห์ช่วยและยังหนีเอาตัวรอดผู้หญิงอย่างนี้น่ะไม่อยากจะคุยด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะให้พี่ชายมาคุย ส่งพี่สาวมาเลย
เคลียร์ทีพี่
เดี๋ยวพี่จัดการ
จัดการ นี่ต่อว่าเขาไปเลยเขาทำอย่างนี้ได้ยังไง
อย่างนี้ต้องด่าให้หน่อย
อย่าให้ฉันขึ้นต่อว่าไปเลย
นี่มึงว่า ใครเหรอ ตายแล้วดูแลดูนี่อีสองทุเรศนะว้ายพ่อแม่มึงก็สั่งสอนให้แตกอย่างนี้เหรอพ่อใครกูอยากจะรู้นะพ่อแม่มึงอยู่ที่ไหนฮะพ่อมึงอยู่ที่ไหนแต่งตัวว้ายว้ายกูถามมึงเนี่ยว้ายหนูเอง
โอ้โห
อะไร
เล่นเอาจะด่ากูหงอยเลยเวย นี่มึงหายใจช่องไหนเนี่ย
มีที่ระบาย
เวรนี่ โอ้โห กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงมาถึงใส่เอาใส่เอาเฮ้ยสงสัยคนเดียวสู้ไม่ไหวว่าทันที
พี่ด่าเขาไม่ได้
ไม่ได้อะดิ
โอ้ยเอาอย่างนี้บอกให้เขาเอาน้องสาวมาเจรจากับฉัน
เฮ้ยมึงเอาน้องสาวมึงมาเอากับน้องกูมา
อีบ้า มาเจรจา
ไม่ใช่กูพูดผิดเอาน้องสาวมึงมาแล้วกูจะเอาน้องชายกูมา ด่ากัน
โอ้ยไม่รู้จักน้องกู
นี่ผู้หญิงด้วย
ท้า
ไม่ต้อง
เรียบร้อย
ทำไมท้าด่านะ
ท้าด่าเลยนะ
ดูเห็นอย่างนี้นะไม่พอ
ฉันจะไปด่าสู้เขาได้เหรอพี่จะบ้าฉันเป็นผู้หญิงนะ
แหมทุกวันไม่กลัวนะเห็นปากซอยหน้าซอยยิ่งด่าเขาได้เลย
โอ้ยสู้ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมแล้วพี่ ไปท้าเขาด้วยนะ
เอ้ยก็มันท้าเราอะเราไม่ได้ท้ามันเอาก็ไปเดียว
ไม่รู้ว่าฉันสู้ไม่ได้พี่มาช่วยนะมาไวๆเลยนะ
เสร็จเรา
มีผู้หญิงอย่างนี้นะเสร็จแน่เจอฉันแน่
เอาเลย
นี่
ทำไม
ผมอุตส่าห์ช่วยคุณไว้
ผมของอะไรฮะไหนผมไหนผม
แล้วคุณ ผมนี่ไงคือ
เหรอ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 
ไอคือไม่
เหรอ ไม่ช่วยไม่ทราบ
ก็ ไอ คือ
พี่มาช่วยฉันทีโถเอ้ย
ก็ไอ คือไอ
โอ๊ย
คือ
ด่าได้ตัว
โอ้โหผู้หญิงอะไรวะเนี่ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้
ได้เลย
พูดไม่หยุดแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โหนั่นน่ะสิมึงไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่อ้าอื้ออ้าอื้อ
อายหาแล้วอายเสียฟอร์มด่าสู้เขาไม่ได้ทางนั้นด่าพร้อมกันเลยดีกว่า
พร้อมกันเลยดีกว่า1 2 3
อุ้ย เล่น หน้าไหนหน้ามึงปากกระบอกแค่ปากกูจะด่ามึงนะมันตีให้มันตีโอ้โหขอโทษ
โอ้ ดีแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยพี่สีชนหยาบคาย
ใครอยากใคร
มันเล่นอย่างนี้หยาบคายได้ไงเนี่ย
อยากใครที่ไหนแม่
ไปด่าผู้หญิงเขา
นี่มึงด่ากูทำไม
ใครด่ามึง
มึงด่ากู
มึงถามแม่ที่เมื่อกี้กูด่ามึงที่ไหน
แม่ได้ยินไหม มันด่าหนูทุเรศมากเลยมันด่าหนูเสียงผู้หญิงเลยนะเนี่ย
กูไม่ได้ด่ากูบอกว่าอย่าบอก ด่าได้ไงวะเนี่ย
ไม่ออกเสียง ออกเสียง
อย่าบอก
ไม่ออกเสียง ออกเสียง
อย่าบอก
ไม่ออกเสียง
อีดอก
อย่าไปจับนะ
อย่าไปจับมันแม่
ยาคุณย่าคุณยายอย่าไปจับเซ็นเซอร์น่าเกลียดที่สุด
น้อยน้อยน้อย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเคลียร์ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน ขอบคุณแฟนคลับตามมาจาก สักเพชรสัญญาขอบคุณพี่สาวด้วยนะ แล้วแม่ฉันลงไปทำอะไรรู้ไหมน่ะเขาลงไปทำอะไรขายซีดีลิเก
อ๋อ
เรื่องแม่นาคลูกขอทาน แม่นาคพระโขนง
ครับ สนใจ
100 เดียว
100 เดียวเองครับ
ใช่ หาซื้อไม่ได้แล้ว
คุณแม่ไม่มีตังค์ ก็มายืมผมไปซื้อก่อนได้นะครับ
ใจดีนะเนี่ยใจดี
แหม เปิดโอกาสไงเผื่อคุณแม่ก็อยากมาดู
นี่
ขอโทษนะ จริงอยู่คุณช่วยฉันไว้ แต่ฉันบอกเมื่อไหร่ตะโกนเมื่อไหร่ขอโทษเธอพระคุณขาเพราะชุดสีฟ้าเพราะชุดสีเขียวหยกมาช่วยฉันทีพี่ไอ้แบบนี้คนที่เขาไม่ได้รับบัตรเชิญเขาเรียกว่าอะไร
กูว่าเราเสือกเลยเว้ย
นี่พวกคุณสองคนไม่ขอบคุณ นี่ยังมาหลอกด่าว่าผมสองคนเสือกมาช่วยคุณ
จริง
คนแบบนี้เนี่ยไม่น่าอยู่ในสังคม อะไรนะ
โอ้โหแม่ ยุให้เขาได้เสียกันอย่างเดียวแหละ
พระเอกก็
เพราะฉะนั้นที่ฉันมากวาดตรงนี้ ฉันไม่ต้องการสิ่งใด ต้องการเพียงคำขอบคุณเท่านั้น
ใช่แล้ว
ต้องการคำขอบคุณอย่างนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
บอก
คำขอบคุณคำง่ายๆแค่นี้ทำไมฉันจะให้ไม่ได้ หันหน้ามาหลับตาซะ
ได้เลย
แล้วรับไป
ขอบคุณโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โหยาจะโอ้โห จอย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 
นี่ปล่อย
โอ้
ควายไงยอ
อย่าห้าม
ผมไม่ห้ามได้ไง
ของพ่อของแม่ไม่มีใครเคยกล้าตบนะ
ไม่มีคน
นั่นน่ะสิ
กล้าตบหน้าชาลี
พระเอกโหดร้ายนิรันดร์โหดร้ายนี่ดู
ไอ้ใจร้าย
มือขาเนี่ยโอ้โหอย่างกับท่อนหน้าสามเตะก้านคอเตะเขาตลบได้ห่า
ก็คือว่าตบหน้าฉันก่อนนะพี่
ก็รู้แต่เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะเพศแม่เพศที่อ่อนแอโอ้ยจะไปตรงไปเตะเขาไม่ดี
แต่ฉันยอมไม่ได้ฉันต้องเอาคืน
ถ้าเอาคืนมันมีวิธี
มีวิธีเหรอ
อ้าวใช่พี่นะอาบน้ำร้อนมาก่อนแก
ยังไงพี่
แหมแค่ผู้หญิงตบปั้ง มันมีไม้ตายมีวิธีที่จะสยบเขา
เหรอ
พอเขาตบปั้ง นี่เลย
นะนะพอผู้หญิงตบปั้ง
คุยอะไรกัน
นี่เลย
นี่เลย
นี่
คะ
สังฆทาน
ชื่นใจ
นี่เขามีกองเชียร์
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ฝ่ายผู้หญิงด้วย
ขอบคุณนะคะ
เราได้รับสังฆทานอย่างทั่วหน้า
ขอบคุณ เดือนนี้นิรันดร์ไม่มีงานก็ไม่กลัวอดตายแล้ว
เหมือนกันเมื่อกี้เก็บมาม่าไว้แล้ว เก็บไว้แล้วขอบคุณคุณยายคุณย่าด้วยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ดีแม่
เพราะฉะนั้น หมายความว่าเราจะเตะเขาไม่ได้
ใจไม่ได้
ถ้าจะเอาคืนต้อง
นี่เลย
ถูกไหมถูกไหมต้องนี่เลยใช่ไหม อย่างนี้เลยใช่ไหม อย่างนี้ก็บอกมาเพราะฉะนั้น ฉันให้เธอตบอีกทีฉันไม่เตะเธอแล้วฉันมีวิธีใหม่ตบได้
ก็จริงตาแตก
แตกไปแล้วมั้งตา
อะไรเนี่ยพี่
โอ้โห
อะไรเนี่ย
กูย้ายคณะเว้ยเฮ้ย พระเอกนี่โง่ที่ผายเลย
ก็บอกไงก็บอกว่านี่ไง
เจ๊ เจ๊เข้าใจไหมเข้าใจไหมนี่เลยเข้าใจไหม
อะไรอ่ะ อ๋อ ท่านนี่โดนเลยไม่รู้อ่ะก็นึกว่าให้ทำแบบนี้
เอางี้ดีกว่า
อ๋อแบบอื่นได้ไหม
อาจจะไม่เข้าใจใช่ป่ะ
ใช้วิธีอื่นได้ไหม
ได้
อันนี้ไม่เข้าใจ
อันนี้ดีกว่า
เข้าใจผิดอ่ะพอเขาตบปังปัง
พอ
นี่ อย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเขายันมาพอเขาตบปัง
เฮ้ยใครมีไฟวะ
อย่างนี้เลยนะโอเคนะอย่างนี้ถูกแล้วนะ
ใช่
อย่างนี้เข้าใจถูกแล้วนะโอเคถูกแล้วตบไปเลย
เดี๋ยวก็ต่อยด้านหัก โอ้ยแม่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจไม่เข้าใจที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรเหรอ นี่หัวหน้าที่ผมบอกให้อึ๊บอ่ะคือไม่ใช่ไปอึ๊บแล้วลอยหน้าลอยตาแล้วตกเหมือนโดดเป็นคางคกไปกินแมลงนะ
นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ
หมายความว่ากระโดดเข้าไปกอดเอวเขาแล้วใช้ไปที่ซอกคอ
อ๋อ หมายความว่าให้จูบนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ทำท่าทางมีพระเอกนี่นะเป็นคนซื่อซื่อทุกอย่างเลย
จริงหรือเปล่า
เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไร ง่ายๆ
เหรอ
เพราะฉะนั้น พี่ไปท้าเขาเลย
ได้
ระหว่างเรา น่ะเป็นเพศผู้ชาย
ผู้ชาย
เราจะไม่ใช้ความรุนแรง
เราจะใช้
เราจะใช้จมูกสู้กับเขาส่วนเขาเราให้โอกาสให้เขาใช้มือเลย
นี่
จะตบหน้าเราสักกี่ทีก็เชิญไปท้าแข่งกับเขาเลย
ได้ ระหว่างฝ่ายจมูกคือฝ่ายชาย ขอโทษ
มึงไม่ต้องขอโทษกูกูไม่ได้ทำอะไรมึง
ถูก